สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Therunningboy ครับ วันนี้ก็มาทำกิจกรรมกับกลุ่ม เอส เอส อาร์ นะครับ กับเอ่อแคมเปญนะ ไม่อิ่มไม่จุกไม่สนุกอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ ไม่ให้กลับบ้านนะครับ ก็มี meeting กันเนาะก็ประมาณสักรวมๆตัวกับเพื่อนๆนักวิ่งเนาะ SSR Family กับกลุ่มเพื่อนๆนักวิ่งแถวๆชลบุรีเนาะก็รวมๆตัวทำกิจกรรมก็เหมือน meeting มากกว่านะครับ ประมาณสักน่าจะรวมๆกันได้สักร้อยกว่าท่านเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าก็มีเดี๋ยวเราวิ่งกันประมาณ สิบ กิโลเนาะก็มีจุดให้น้ำทั้งหมด สอง จุดเนาะรวมไปกับก็ประมาณ สี่ จุดเนาะก็มีกิจกรรมแล้วก็หลังหลังหลังจากนั้นก็มีทานข้าวทานอะไรเนาะก็มีหลาย ๆ ท่านเนาะก็มีอีรันเนาะสนับสนุนน้ำนะมีหลาย ๆ ท่านก็มีสนับสนุนกิจกรรมต่าง ๆ เนาะก็หมายถึงว่ามีอาหารมีอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูกันดีกว่าว่า meeting ของชาว เอส เอส อาร์ นะชาวขาแรงชลบุรีนะเขา มีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะแหม energy ผมดูน้อยไปหน่อยนะ ไปไปดีกว่า ไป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  ไปลุย นี่หมอเฉินนะครับ
จะมีรถปิดท้ายขบวนนะเขาจะมีเป็นรถของเทศบาลนะครับ เอ่อเลยต้องไปข้ามไปสตาร์ทที่ฝั่งนู้นนะครับ คราวนี้เนี่ย คนที่วิ่งเร็วอยู่ด้านหน้าวิ่งช้าอยู่หลังนะใครมา คือวันนี้ไม่ต้องซีเรียสเรื่อง pace เราไม่ได้มาแข่งกันนะ วันนี้ไม่ได้มาแข่งกัน ไม่ต้องพยายามจะแข่งกันนะครับ จะวิ่งกี่โลก็ได้นะ มีจะมีจุดให้น้ำอยู่สามที่นะครับ จุดที่หนึ่งคือบริเวณจิ้วฮวด แถวแถวเอ่อปากทางเข้าหมู่บ้านสแกนดิเนเวียที่เป็นบิ๊กซีเนาะถ้าจะรู้จักกันดีนะครับ ตรงนั้นที่มีบิ๊กซีมีเซเว่นมีร้านขายไก่นะครับ แล้วก็ตรงเอ่อตรงแถวซานมาซาโนนะ อันนั้นเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองจะอยู่บริเวณ แหลมแท่นเอ่อเลยไปทางครัวกังวาน ใครจะวิ่ง สิบ โลดูนาฬิกาตัวเองนะครับครบห้าโลกลับตัวได้เลย แต่ถ้ามัน ไม่ถึงจุดให้น้ำก็วิ่งไปเอา ถ้าหิวน้ำวิ่งไปเอาน้ำที่จุดที่สองได้ที่เป็นจุดแถวๆจุดกลับตัวพอดีนะครับ แล้วก็จุดที่สามกลับมาก็บริเวณ ฝั่งตรงข้าม จิวฮวดไอ้ฝั่งเดียวกันกับจิวฮวดนะครับ ก็วิ่งกลับมานะครับเป็นจุดที่สามแล้วก็เข้ามาเจอกันที่นี่มากินอาหารมาพูดคุยกันนะก็วิ่งวิ่งตามกันไปเนาะที่สำคัญให้ระวังเรื่องความปลอดภัยเรื่องรถยนต์นะครับ เรื่องรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆ นะความปลอดภัยซึ่งเนื่องจากปีนี้มีคนค่อนข้างเยอะอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงเรื่องความปลอดภัยนะ ต้องให้อีกส่วนหนึ่งต้องเรา ช่วยเหลือกันแล้วก็เฝ้าระมัดระวังให้กันด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมี sweeper ปิดให้นะคนสุดท้าย sweeper sweeper แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ปิดท้ายให้นะ sweeper ป๊อปกับป๊อปกับพี่เจี๊ยบนะครับ แล้วก็พี่พลอยอีกคนนึงเนาะ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์
ฝากเก็บด้วยนะครับ
I am sweeper.
<laughs> สองหนึ่งไป สวัสดีครับ มีมีมีเสียงแต่ด้วยเหรอครับมีเสียงแต่ด้วย
สู้สู้ เสียงแหบไปแล้ว สู้สู้ครับสู้สู้
ไปครับพี่ สวัสดีครับ ไป
สู้สู้ครับ
วันนี้เป็น SSR Family Run นะครับนี่พี่เจี๊ยบ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็มี เทศบาลคอยปิดท้ายให้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนินแรกก็เป็นเนินนาจานะ เดี๋ยวไปให้ดูวิว เพื่อนๆกับเนินนาจาเมื่อกี้ซันขึ้นเนินมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดินโซ่
เป็นงั้นเปรี้ยว ทำไมคนมันเยอะใช่ไหม
ซ้อมไปไหนกันครับสามคนนี้ซ้อมไปไหนกันครับ
วิ่งวิ่งอะไรนังเล่นบอยครับ
<laughs> ลูกค้าเดินก็ต้องเดินเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นสูตร เพราะเดี๋ยวกลัวลูกค้าจะเหงา ครับ
สอบถามความเป็นมาของกลุ่ม เอส เอส อาร์ หน่อยครับพี่เจี๊ยบครับพี่ๆครับ
อ๋อ ก็เต้าโผ เต้าโผหลักใหญ่ ๆ เลยเนี่ยก็จะมีอ่าคุณโยนะครับ ก็จะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเลย ก็ชื่อ Secret Sauce Running ทีมอะไรเนี่ยฮะ แล้วก็จะเป็น Family ขึ้นมาตอนหลังเพราะกลุ่มมันเยอะมากขึ้น แล้วก็ตั้งน่าจะประมาณห้าปีได้แล้วนะ
จัดตั้งมาห้าปีอ๋อ
ใช่ น่าจะประมาณนั้นนะฮะ ก็อยู่ในกลุ่มที่แบบสนิทสนิทกันชอบการวิ่งชอบอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็แบบ สังสรรค์สนุกสนานกันนะฮะเน้น
มีหมอเฉินเป็นคนทำตารางให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับทำให้หมดเลย ไม่คิดตังค์สักบาทเลย โอ้โหน่ารักมาก
<laughs> น่ารักมาก ทำไมกลุ่มโฟกลิฟต์กลับแล้วล่ะครับ
รีบกลับแล้วครับ
ไปไหนครับ ไปไหนครับ sweeper ยังอยู่นี่เลยครับ Hello พี่เอวันนี้วิ่งกี่โลครับ
วันนี้วิ่งหนึ่งร้อยนาทีค่ะ
หนึ่งร้อยนาที pace อะไรพี่
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า สู้ๆนะครับพี่เอ ครับ นี่จุดให้น้ำแรกนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ได้น้ำมาแล้วทางฝั่งนู้นก็มีจุดให้น้ำอีกจุดหนึ่งนะครับตอนขากลับนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วไม่เป็น
เกิดอะไรขึ้นครับ
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วห้าโล
หากลับกลับตัวที่ห้าโลแล้วใช่ไหมครับ
กลับแล้วครับ
สู้ๆครับ นี่กลุ่ม sweeper ก็ยังมุ่งหน้าไปที่ห้ากิโลแล้วกลับตัวนะครับ ทำไมแม่แสงเสียงดังอะครับ ทำไมเสียงดังอยู่คนเดียวล่ะครับ ตอนนี้ก็ สี่จุดหก เนาะเราสตาร์ทกันที่ตลาดประมงนะครับก็กำลังมุ่งหน้ามาที่แหลมแท่นนะครับ นี่กำลังมุ่งหน้าไปที่แหลมแท่นนะครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ
ครับ
ครึ่งทางแล้วครับ นี่จุดให้น้ำตรงที่จุดกลับตัวใช่ไหมครับอันนี้จุดกลับตัวใช่ไหมครับ
ครับ
นี่
นี่ระวังรถนะครับ
อ่าเนี่ย sweeper มาแล้ว
นี่ไงเวลานิ่งบอยลูกค้า
ปกติต้องกลับตัวนู่นใช่ไหมครับ
ได้
อ่า
ไม่มีแล้ว หมดแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณเบมขอบคุณหมอเฉินครับ ดาวเดินทางกลับจอ ตอนนี้ก็กิโลเมตรที่ ห้าจุดหนึ่งห้า นะ
ห้าเลยเหรอ
ห้าครับกิโลเมตรที่ห้าผมอาจจะวิ่งไปวิ่งมาด้วยพี่พลอย เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับ อันนี้กลุ่ม sweeper นะครับสามท่านนี้เป็น sweeper พี่พลอยเป็น sweeper ป่ะครับ
เป็นลูกค้าครับ
เป็นลูกค้า
ลูกค้าอยู่นี่
อ๋อนี่
อ๋อเรายังเรายังมีลูกค้าอยู่นะครับ
ลูกค้า นี่เนินทูดอยนะครับ route ชลบุรีนะเด็กชลบุรีก็จะสนิทสนิทกับ กับเนินนาจาเนินเขาสามมุกแถวๆนี้นะครับเพราะว่าเวลามาซ้อมวิ่งหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับก็จะต้องโดนดันเนินทั้งไปและกลับตลอดนะครับ นี่เราก็มาถึงจุดให้น้ำที่สามนะครับ ก็ตรงข้ามกับ ตอนแรก <laughs> ขอบคุณนะครับ
น้ำยังไม่หมดเลย
ขอบคุณครับ
sweeper รับน้ำไหม sweeper
เรามีเปิดน้ำยังหมดเลยครับ
นี่ให้หมอเฉินรับกลับไปด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอ้ยหมอใจร้ายอ่ะ
สามโลเอง
ตอนนี้หกโมงสามสิบแปดนาทีนะครับก็วิ่งกันมาหนึ่งชั่วโมงละ ได้ตอนนี้กิโลที่เจ็ดกว่าๆแล้วเกือบแปดละเหลืออีกสองกิโลก็จะถึง อาหารนะครับเราจะมีกินอาหารนะครับ เขาบอกว่าวันนี้ถ้าเราไม่อิ่มไม่ให้เรากลับบ้านนะ แต่แต่ถ้าเราไม่อิ่มเราก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นเราแล้วก็ไม่กลับเหมือนกันนะครับ ลูกค้าของเราไม่ไม่ใช่ลูกค้าวันนี้นี่นี่ลูกค้าของเขา
ไปถึงก็เขาน่าจะหมดกันแล้ว
<laughs> กำลังจะถึงเนินนาจานะครับซึ่งเป็นเนินสุดท้ายนะครับตอนนี้กิโลเมตรที่ เก้าจุดหนึ่ง โดยประมาณ ต่อไปไหนกันครับ
ครับ
บางพระครับบางพระอ๋อ นี่ ศาลเจ้านาจา อีกไม่ถึงกิโลก็จะจบกันแล้วนะครับ ฮ่า ก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆจาก เอส เอส อาร์ นะครับ ไปดูกันดีกว่าว่า อาหารมีอะไรบ้างนะ ตอนนี้ท้องร้องมากเลยอ่ะ มีช่างภาพด้วยนะครับ
ก็มีภาพเบื้องหลังการถ่ายทำ วนกลับวนเก่าภาพ
ขอบคุณช่างภาพนะครับ
ขอบคุณช่างภาพ
เอาเลยนะเป็นสามเป็นสาม
เยอะไปพี่เจี๊ยบ
นี่ดู sweeper เราเองครับไม่ธรรมดานะครับ เย้จบแล้วครับ สิบกิโลไปหา อะไรหม่ำๆกันดีกว่าครับมีก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆด้วยครับ มีก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ สวัสดีครับ พี่กินอะไรไก่ย่างเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
มีส้มตำไก่ย่างด้วย ไก่ย่างอร่อยมาก อ๋อครับ พี่เอ็มพี่เอ็มกี่โลเนี่ยสิบโลครับอ๋อเก่งมากครับ มีฝรั่งสีชมพูครับมีส้มตำอันนี้มีแกงอะไรแกงอ่อมอะครับ อ่า เต้าทึงนะฮะ ขนมไทยนะครับขนมชั้นนี่ไก่ย่างข้าวเหนียวครับ จัดกิจกรรมตรงที่จอดรถตรงตลาดประมงนะฮะตลาดประมงอยู่ตรงนู้น สวัสดีครับสวัสดีครับครบสิบกิโลไหมครับพี่ครับ
ได้ได้นิดหน่อย
ครับ เส้นทางเส้นทางตรงนี้เป็นไงบ้างครับคุ้นเคยไหมครับ
ก็ก็คุ้นอยู่บ้าง
คุ้นเคยใช่
พอดีก็โซนๆนี่แหละครับ
ครับ
พี่โยวิ่งกับโยพี่โยพามา
ได้ครับครับผมสวัสดีครับทำถ่ายรูปนะครับ
ไปกินต่อค่ะมาเร็วมาเร็ว
เอ๊ถ่ายรูปครับ อาดับทุกคนไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเราไปรอร้านก๋วยเตี๋ยว
ให้คนอื่นมา
อาศัยช่วงรอร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ
เกาเหลาครับ
เอ๊ เอส เอส อาร์ Family